เช็คสิทธิ์ คิดก่อนเบิก ค่าเช่าบ้านราชการ มีกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ ประเภทของข้าราชการที่มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านมี 8 ประเภทดังนี้ 1. ข้าราชการพลเรือน 2. ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม 3. ข้าราชการฝ่ายอัยการ 4. ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา 5. ข้าราชการรัฐสภา 6. ข้าราชการตำรวจ 7. ข้าราชการทหาร 8. ข้าราชการครู ลักษณะของผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน 1. ข้าราชการผู้ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปปฏิบัติราชการประจำสำนักงานในต่างท้องที่ เว้นแต่ 1. ทางราชการได้จัดที่พักอาศัยให้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด 2. มีเคหสถานอันเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง หรือคู่สมรสในท้องที่ที่ไปประจำสำนักงานใหม่ โดยไม่มีหนี้ค้างชำระกับสถาบันการเงิน 3. ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานใหม่ในต่างท้องที่ตามคำร้องขอของตนเอง ทั้งนี้กรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งไม่ใช่ข้าราชการโอนมาเป็นข้าราชการไม่ว่าครั้งใดก็ตาม การบรรจุและแต่งตั้งผู้โอนมาเป็นข้าราชการนั้นในท้องที่ใด ให้ถือว่าเป็นการบรรจุและแต่งตั้งในท้องที่ที่เริ่มรับราชการครั้งแรก และไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านข้าราชการจนกว่าจะได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานในต่างท้องที่ตามมาตรา 7 ซึ่งหากโอนมาก่อนวันที่ 10 ตุลาคม 2556 สิทธิการได้รับค่าเช่าบ้านย่อมมีต่อไปตามมาตรา 5 แห่งพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2556 2 ข้าราชการผู้ต้องไปปฏิบัติราชการประจำสำนักงานในต่างท้องที่ เนื่องจากสำนักงานที่ปฏิบัติราชการประจำอยู่เดิมได้ย้ายสถานที่ทำการไปตั้งในท้องที่ใหม่ เว้นแต่ท้องที่ใหม่ที่สำนักงานได้ย้ายนั้นอยู่ใกล้เคียงกับท้องที่ที่ตั้งสำนักงานเดิมตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด 3. เคหสถานถูกทำลายหรือเสียหายเนื่องจากภัยพิบัติจนไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้ ทั้งนี้ต้องเป็นข้าราชการผู้ได้รับราชการหรือได้รับคำสั่งให้ไปรับราชการในท้องที่ใด และไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านข้าราชการเพราะเหตุที่มีเคหสถานอันเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองหรือคู่สมรส แม้ว่ากรรมสิทธิ์ในเคหสถานได้โอนไปด้วยเหตุใด ก็ไม่ทำให้เกิดสิทธิ์ที่จะได้รับค่าเช่าบ้านข้าราชการในระหว่างรับราชการในท้องที่นั้น ลักษณะของผู้ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน 1. ทางราชการได้จัดที่พักอาศัยให้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด 2. มีเคหสถานอันเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง หรือคู่สมรสในท้องที่ไปประจำสำนักงานใหม่ โดยไม่มีหนี้ค้างชำระกับสถาบันการเงิน 3. ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานใหม่ในต่างท้องที่ตามคำร้องขอของตนเอง 4. ข้าราชการผู้ซึ่งต้องไปปฏิบัติราชการประจำสำนักงานในต่างท้องที่ เนื่องจากสำนักงานเดิมได้ย้ายไปตั้งในท้องที่ใหม่ และท้องที่ใหม่อยู่ใกล้เคียงกับท้องที่ที่ตั้งสำนักงานเดิม 5 ข้าราชการผู้ใดมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านข้าราชการตามพระราชกฤษฎีกานี้ และมีคู่สมรสเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานคร พนักงานส่วนท้องถิ่น หรือพนักงานหรือลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจ หรือเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระหรือองค์กรมหาชน ถ้าคู่สมรสของผู้นั้นได้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน หรือข้าราชการผู้นั้นได้อยู่ในที่พักอาศัยที่ทางราชการจัดให้แก่คู่สมรสในท้องที่เดียวกัน ข้าราชการผู้นั้นไม่มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการตามพระราชกฤษฎีกานี้ การใช้สิทธิ์ในการเบิกค่าเช่าบ้านมี 3 ประเภท กรณีที่ 1 เช่าบ้าน เป็นการเช่าบ้านเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย และได้อาศัยอยู่จริงในบ้านนั้น แต่ไม่ก่อนวันรายงานตัวเพื่อเข้ารับหน้าที่ ให้เบิกค่าเช่าบ้านได้เท่าที่จ่ายจริงตามที่สมควรแก่สภาพบ้าน แต่อย่างสูงไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนดไว้ตามบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านข้าราชการ กรณีที่ 2 เช่าซื้อ และกรณีที่ 3 ผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระค่าบ้าน เป็นการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อ หรือผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านเฉพาะบ้านหลังแรกเท่านั้นในท้องที่ที่ไปประจำสำนักงานใหม่ เป็นการเช่าซื้อหรือผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านที่ค้างชำระ ในท้องที่ที่ไปประจำสำนักงานแห่งใหม่ หรือนำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อ หรือผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านในท้องที่เดิมมาเบิกค่าเช่าบ้านในท้องที่ใหม่ กรณีที่ตนเองหรือคู่สมรสเช่าซื้อบ้าน หรือผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านในท้องที่เดียวกันจะเบิกจ่ายได้เพียงหลังเดียวเท่านั้น เว้นแต่บ้านหลังที่เคยใช้สิทธิ์ถูกทำลายหรือเสียหายเนื่องจากภัยพิบัติ กรณีเช่าซื้อหรือผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านรวมกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่สมรส จะเบิกได้ตามสัดส่วนกรรมสิทธิ์ที่ตนมี ต้องเช่าซื้อหรือผ่อนชำระเงินกู้กับสถาบันการเงิน ต้องไม่เคยใช้สิทธิ์นำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อ หรือค่าผ่อนชำระเงินกู้สำหรับบ้านหลังหนึ่งหลังใดในท้องที่นั้นมาแล้ว หรือขณะที่ย้ายมารับราชการในท้องที่นั้นบ้านที่เคยใช้สิทธิ์ได้โอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว หากเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านสูงกว่าราคาบ้านจะเบิกได้เท่ากับราคาบ้านเท่านั้น หากมีการขยายวงเงินกู้ หรือเวลาการผ่อนชำระ หรือเปลี่ยนสถาบันกู้เงินเพื่อชำระหนี้เงินกู้ให้กับสถาบันการเงินเดิม จะเบิกได้ในวงเงิน และระยะเวลาที่เหลืออยู่ตามสัญญากู้เงินฉบับแรก ทั้งนี้สามารถศึกษา วิธีการเบิกจ่ายเงิน หลักฐานประกอบการเบิกจ่าย บัญชีอัตราค่าเช่าบ้าน และคำถามที่พบบ่อยได้จากอีบุ๊กตาม QR Code นี้ครับ สามารถติดตามช่องทางการติดต่อของกลุ่มตรวจสอบภายในได้ดังที่ปรากฏนี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ